เก็บของ เก็บกระเป๋าเงินก่อน เก็บกระเป๋าเงินก่อน
เฮ้ย โอ้โหขนาดใส่หมวกผมยังยุ่ง เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
โชว์ชัดๆเลย
รถรุ่นใหม่ล่าสุด New PC X150 โอ้โห มีรีโมทอัจฉริยะ Honda Smart Key แบบไม่ต้องใช้กุญแจไขซะด้วยเท่สุดๆไปเลยว่ะเฮ้ยเฉียบ
จริงๆแล้วรายการมันธรรมดา มึงอยู่ได้เพราะแบบนี้นั่นแหละ
ไปมาแล้วเว้ยไอ้แก๊งทองหล่อ
แก๊งทองหล่อเนี่ย
เด็กทองหล่อเนี่ยมันในกรุงเทพของธรรมดา ลงมามัน เอาข้องมาไหม
ว่าเบื่อ
เอาข้องมาไหม
ห้าไม่เร็ว
ห้าแล้วมัน
ห้าไม่เร็วจะว่า
เอาข้องมาลองเอาข้องมาเลย
จะแล้วจะว่าห้าไม่พอ
หาไม่พอ
ห้าไม่พอ
พอไปว่าลงลองลองลาวะ
แล้วจะว่า
ลองลาวะ
หนังตะลุงน้องเดียวป่ะเนี่ย
ใช่ น้องเดียวชัวร์เลย
เอางี้
มาสองตัว
นัดประชุมลับกันวันนี้ ของเตรียมกันมาหมดแล้วใช่ไหม
แน่นอน
แกเตรียมมาไหมอ่ะ
ประชุมลับมันต้องเต็มมาหลงเอามาไหมอ่ะ
เบื่อวันนี้นะ
ลงเดียวแล้วมันดีแล้วเพื่อมันกัน เรา นี่
อะไรพูดอะไรอ่ะ
คนใต้พูดเร็ว
เวเลเซียตัวละ อันนี้คนใต้
ใช่
คุณสองคนประชุมได้ให้
เอาละ
พร้อมแล้วประชุมลับ
เปิดของพร้อมๆกัน
จะเพื่ออะไร
ประชุมลับครั้งนี้มันต้องยิ่งใหญ่
พร้อมนะ
1 2 3
ฮึบ
โอ้ยยังจะเอาอีกโถ
เป็นอันว่าการประชุมลับของเรานี่เอามากันครบนะ
ครบครับเพราะว่ามีดไม่ค่อยคมมันต้องรับอ่ะ
ประธานโทษ นี่ประชุมอะไรกันเนี่ย
ประชุมลับ
ประชุมลับลงแรงลง
ฟันเลยฟันเลย
ฟันแล้วมันเป็นวันเพื่อมัน ไม่คมลาวัน ฟันแล้วเลยประชุมลับเลยลงในลงมาวันโอ้ยแล้วลง
ตัวเดียวก็แย่แล้วสองตัวเลย
โอเค
ผมยัง
คมแล้ว
ชั่ว
พี่ เจ้าของร้านมีปัญหาพวกเราอ่ะมันไม่อยากให้เราประชุมลับอ่ะ
ไปคุย
พี่สองคน
ไม่เราประชุมลับเหรอ
พี่สองคนเจรจาดิ
แรงจ้าแรงจ้า
ลงแรงลงแรง
ไป
เคลียร์เลย
อะไรลงเฮียไปไหน
ไอ้พี่บ้าออกมาเนี่ย
ไปเป็นเรือแรง แรงเลย
ลงแรงลงแรงลงแรงลงมา
ตัวเดียวก็พอเลยสองตัวเลย
ทำไมถึงประชุมลับไม่ได้
แรงแล้ว เป็นเรือ
ที่เป็นเรือลงแรงลงลงเอาเลยใจอยู่อยู่ขาวแล้วนะ ลงนี่ลงลงของเจ้าเลยว่าพอเลยไม่ต้องเอาไป
ขยันพูดซะด้วย
เฮ้ย อะไร
ไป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 มึงเลยไป